วันนี้ทีมงาน โฟร์ ทรี เดินทางมาถึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ รอบๆผมนี่แปลงผักหลายสิบไร่นะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ไร่ ได้ผลผลิตดีจากการใช้ โฟร์ ทรี อีกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้ครับอ่าสวัสดีครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ผมบุญมา ยอดทอง
น้องที่นั่งข้างๆนี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่นะคะ เป็นลูกสาวของลุงบุญมาค่ะ
ในพื้นที่ของการเกษตรผักทั้งหมดของที่ครอบครัวนี้ก็ประมาณห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่
ก็จะแบ่งเป็นปลูกอะไรบ้างนะครับ มีที่ที่ปลูก
มีถั่วฝักยาว
อ่า
ข้าวโพด
อ่า
ผักชี
อ่า
มะเขือ ล่าสุดนี้มีปลูกกระชาย
อืม กระชายด้วย
กระชายด้วยค่ะ
รู้จัก โฟร์ ทรี ยังไง
เพิ่งจะเริ่มจะลง แล้วพอดีมีพี่ที่เขาเป็นเซลล์เขามาแนะนำ
อืม ก็คือมาแล้วเนี่ย
ก็เลยได้ทดลองแปลงนี้เลยค่ะ
เริ่มเริ่มลงก็เริ่มฉีดเลย
ใช่ค่ะ
คนฉีดคือคุณพ่อ
ไม่ค่ะ น้องชายกับ มีคนงานกับน้องชาย
อ๋อ ช่วยกันฉีด ก็คือฉีดทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แปลงที่ไปฉีดที่ประทับใจสุดๆ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นแปลงถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ
กี่ไร่นะ ที่ทำ
ของยาวนี่ก็ แปดไร่
แปดไร่ เห็นคุณพ่อบอกว่าหลังจากฉีดแล้วประมาณสักครั้งที่สองครั้งที่สาม
ใช่
มันมันแสดงอาการยังไงครับ
ก็เราจะเห็นผลว่าเริ่มแตกยอดออกดอกตาตากิ่งก็ให้เราเห็น เออลำต้นก็
อืม
สดชื่นขึ้นมา ช่วงใหม่ๆนะยังไม่เห็นผลนะ
อืม
เออต้องให้ได้เจ็ดถึงแปดวันแล้วคุณดูความแตกต่างแล้วคุณจะเห็น
อืม แล้วพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นบอกว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการประหยัดด้วยใช่ไหม ประหยัดอะไรบ้างครับ
ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งยาที่เราฉีดทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืม อืม อ่า
มันประหยัดต่อครั้งที่เราใช้นี่คือครึ่งต่อครึ่งเลย
ถ้าเทียบเป็นปุ๋ยชั่วโมงนี้เคยใช้สี่ลูกก็เหลือลดลงมา
สอง เหลือสองลูกค่ะ
ซองหนึ่งพี่ฉีดกี่ครั้งหมดอะครับ
แบ่งเป็นสองครั้งค่ะ หนึ่งซองแบ่งเป็นสองครั้ง
อืม
ผสมน้ำต่อครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งผสมแปดร้อยถึงหนึ่งพันลิตร
อ่า ก็ประมาณสักครึ่งซองต่อครั้ง
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ใช้มาเท่าที่ทราบก็คือตั้งแต่เมษาตอนนี้พฤษภาแล้วก็น่าจะฉีดไปประมาณสัก ถ้าผมคำนวณนะ ประมาณสามซอง
ใช่ค่ะ ประมาณสามซอง
สามซองซองละหกร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณพันกว่าบาทไม่ถึงสองพัน
พันแปดร้อยบาท
อ่ะประมาณนั้นเนาะ ก่อนที่จะใช้ โฟร์ ทรี ในอดีตเนี่ย เคยเก็บค่าเฉลี่ยมันได้เท่าไหร่นะ
สี่ร้อย ห้าร้อย ต่อ
ต่อรอบ
ต่อรอบค่ะ
ต่อวันประมาณนั้นเนาะแต่หลังจากใช้
ใช่ค่ะ
โฟร์ ทรี มาสักครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย ก็ ก็เริ่มเห็นตัวเลขที่มันแตกต่าง
ได้เห็นได้ชัดมากหลังจากใช้
ประมาณประมาณ
จากเดิมที่บอกก็คือ สี่ร้อย ห้าร้อยประมาณนี้
อ่า
แล้วตอนนี้คือเราเก็บหนึ่งวันอะ หนึ่งตันห้าถึงตันหกต่อวันนะคะ
ในอดีตที่ไม่เคยใช้ โฟร์ ที
ใช่ค่ะ
ใช้ปุ๋ยสี่ลูกได้สี่ร้อย
ใช่ค่ะ
ยาฆ่าแมลงก็ใช้เต็มเหนียว
ใช่ค่ะ
แต่พอมาใช้ โฟร์ ที ลดปุ๋ยไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่จาก สี่ร้อย เป็น แปดร้อย นะครับ แต่จาก สี่ร้อย เพิ่มขึ้นเป็นตันห้า มันคือผลผลิตเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
สองเท่าตัวเลยค่ะ
โอ้โห ราคาชั่วโมงนั้นกี่บาทนะครับ
ตอนนั้นนะคะณตอนนั้นคือสามสิบบาท
อ่า สามสิบ บาทครับท่านผู้ชม เอา สามสิบ บาทคูณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อวันดูนะครับ ว่าจะเป็นรายได้มหาศาลขนาดไหนนะครับ อันนี้ฝากความประทับใจแนะนำท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าประทับใจเลย โฟร์ ที
ที่ก่อนๆมานะไม่เคยประทับใจอย่างนี้มาก่อนเลยเออพอได้ใช้ตัวเนี้ยประทับใจมากเลยแหละเพราะว่าได้ผลผลิตสูงสุด
อื ม อื ม
อย่างอย่างงวดที่แล้วใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆไปนะก็ได้ผลเหมือนกันแต่ได้ผลน้อยไม่ไม่เหมือนโฟที
อืม
ได้ใช้โฟทีแล้วโอ้โหบอกว่าต้องร้องว่าโอ้โหเป็นเป็นไปได้ยังไงเออ
<laughs> ครับผม วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที ก็ต้องขออนุญาตลาผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ลดต้นทุนผลผลิตเพิ่ม และเป็นสารอินทรีย์ปลอดภัยกับเกษตรกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ